มีสมัยปะ
ตีแป๊บเดียวตีแป๊บเดียวตีแป๊บเดียว
ลากออกมา
ใครมา นาโค
นาโค
เฮ้ยไดอาน่า
เอ๊ะ
กูไปข้างบน
อันนี้โอ้โหเพื่อนกูอยู่ไหนวะเพื่อนกูอยู่ไหนวะ
กูไปไหนดีวะ กูไปไหนดีวะบนหรือล่างวะเฮีย
ไหวดี แต่หน้า
เออ ตัวปลอมตัวจริง
ตัวเฮียอะไรไม่รู้ครับเอาป่ะเออกอด
ไม่
สัตว์
ถอยไป
นี่
รอซับดีกว่าระวังนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพามาไอ้สัตว์
เอาดิ ไม่โดน
เอาเหี่ยววาว
เอาแม่งดีเอาแม่งดี เอา
แอด
ฮะ
เออ
โอ้โหโดนหนีอีตายดอกบาดมาก
เออ
จะไปรอดได้ไงวะ
เกตพอตะคิวนะเว้ย อยากเติมเกมหรือว่าวีเกมเติมที่ไหนดีที่นี่เลยเจ๊น้ำการค้าสำหรับน้องๆคนไหนอยากเติมเกม LL Wild Rift หรือเกมอื่นอีกมากมายนะ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจน้ำการค้าสนใจคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ลุย
เราไปเที่ยวเที่ยวเต็มที่ทิ้งห้องอัน
แล้วเขาหายจริงไม่ได้พูดเล่นนะคะ
เกิดก่อนก็
ไปเที่ยวด้วยกันเนาะ ไม่ได้เราไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียวด้วยปุ๋ยเป็นเดโมเล่า แต่เขาก็มีแพลตินัมสามคนสมมติแพลตินัมสามคนเนี่ย เราต้อง
อันนี้ AD เหรอ
ปีแบ่งคน
อันนี้ซับดิ ถ้าเข้ามันไปอะไรข้างบนมา
พี่เนี่ยยังหนาวแต่เดี๋ยวเอาจะเดินหนาว
แต่ว่ามันไปวอร์ด
ได้เลย
เนี่ย
อ่า
อัมสเตอร์ดัมเราต้องแข่ง อืม โอเคครับ นั่นแหละต้องดู
มันไปเอาเลสมานี่หว่า
ผมว่าตอนนั้น
อ๋อมันอินเวดเลส
เออมันไปเอาเลสมา
ไปแป๊บเดียวแล้วกลับมาจะพาตัวเอง
ใช่ คือตอนแรกเขาแค่
ซุปเปอร์อีทเกอร์
ตั้งแต่เมื่อเช้า มาถึงกลับไทย แต่นี้กลายเป็นแบบว่ายังไงกลับไม่ได้
เอ๊บ
แต่ต้องไปอื่น
ได้
ต่อเพื่อที่จะรอกลับ
ไม่มีไม่มีมีว่ะ ไปไปหรือตีรถให้
จัดไปเลยอันเบสรอให้เรียบร้อยครับ ต้องปกติดูเขาก็ พวกเขา
พกมาเต็มที่
เอาให้มันเยอะเลยเอาถึง
ปาดตัวแล้วเพื่อน
ดูคม
ป่ามัน
เดี๋ยวนะ
แดน่า
เอ๊ะไม่ต้อง
แสดงว่าเอาได้
พลังแบบ คือดูแล้วสุขภาพดี
มันสตันส่วนกูเลยบึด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 
แต่กูก็โดนยิงฟรี
ยากหน่อย
งั้นเอาไอ้นี่แทนนะงั้น
แต่ถ้าบีเอ็ม
เออเนี่ยนี่
ต้อง
ดีเลยใช่
นี่ไงฆ่าเลยโอ้โหเฮียเอ้ย เสร็จปะ เรียบร้อย ต้องยอมการเดินของมัน
<laughs> โผล่มาอย่างเงี้ยปล่อยมือ
โผล่มาอย่างเงี้ยยอมเดียว
โอเคไว้แดนหน้าว่ะ ถึงละ
โอ้โหเหี้ยกูตายมันถึงก่อน
เฮ้ย โอเคได้ไหม
เตียวตีเลยตีเลย
โอเคได้
ตีตีตี
ไป
สตันได้นะ
ได้หน้า
เอา สวย
แฟดบ้านในหน้าเมื่อกี้
เนี่ยผมว่าคุมอยู่
แฟด
รีอีกนายก่อน
นั่นไง
ปัง
โอเค
นั่นไง
โอ้โห
เออ
โอเคถอยได้ถอย
ถอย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 หมดละ หมดแล้ว
มึงไม่หกกูไม่หกเฮ้ยเหี้ยเสียงอย่างเงี้ยแหละ มันเปิดก่อนกูหกไงจบไป
ได้ไปสองเพจสวยๆ
ต้องเปิดแล้วอ่ะมันจะกลับแล้วอ่ะ
เอาดิเอาดิถ้าเปิดได้ก็เปิดบืด ไม่ได้
กลางหายนะ
โอ้ยเหี้ย
อืม
กลางหายนะ มาแล้ว
ไม่มีโอเค
ควรจะเป็นรองเท้ากันเวท
อืมแต่มีกันเวทด้วยกันซีซี
สองเพจ
แต่นี่ออกกันเวทคุ้ม
มาละชาโคมาละ
ชักโค ล่าง
เดี๋ยวมันเดินเลี้ยวลงมาข้างล่างละ
เปิดได้
เดี๋ยวให้ แบบว่า
เปิดในป้อมเลย
ถอดได้ไหม
เอาจะเอา
สวยงาม มันดีได้ชัด
หาย
ชักโคนี่
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เอากูเดินเช็คให้
<laughs>
สัตว์
อันติบืด กูว่าแล้วส่ง
นาตีไปแล้วตรวจแม่งเลยไหม
เอาดิ
สวยงาม
แต่แอนนี่มันจะเอาเพื่อนว่ะ
เออ
เดินมาปึ๊บ
แอดอยู่ไหน
ไม่ไงกากบาลเนี่ย เย้ยโอเค เพื่อนหมี หมี
โอ้ยเฮีย
ยิงมึงยิงมึงยิงมันเลย50 บาทเฮีย
กำลังวิ่งไปนะจ๊ะจะถึงแล้ว เฮ้ย
เก็บกันมาด้วยจ้ะโอเคดีกว่า
อ้าวเรียบร้อย เราติดเบ็ดง่ายจังกันเลยนะ กลับบ้านดิกลับบ้านป้อมแตกอ่ะโอเค
ไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย
กลับไปเลยกูไม่ได้อยากให้มึงอยู่เท่าไหร่แล้วกูจะเอาป้อม
มาคือ ทำไมกุหลาบไม่ได้
เออก่อนสู้คามิวเดี๋ยวสู้คามิวได้ไง
มันคือคำถาม
เออ
เออ ต้องการเลนเออ
เอาเฮ้ยมาไวจังวะ
กลางหายนะ โอ้
ไปละ
เอ้ย
โหแล้ว
ได้หมดอ่ะตอนเนี้ยแข่ง
ได้หมดอ่ะเออกลัวที่ไหนอะเก็ตเต็ดอ่ะ
ดูดิ
นี่ไงตัวขอบขอบ
โอ้ยเฮีย
โอ้โหไอสัตว์หมีอัดหน้าจริงว่ะ
เออ
ปัง เอาอันนี้ได้อันนี้ได้
โอ้ยหนีเหี้ย
เอาดิ แข่งขนาดนี้เอาดิ
ไอเฮียมาแล้วชาโค ตัวปลอมเนี้ย แข็งว่ะแข็งจริงไอ้เพื่อน
มึงก็ยืนยิงกูเพลินเลย
เฮ้ยป้อมมาเสียป้อมมาจะถอยไหม
ไม่
ไม่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ต้องถอยวะเพราะเลือดหน่อยนี่วะ
ยิงบืดยิง
สวยงามค่ะลูก
ไม่ตายว่ะ
โอ้ย
ตัวปลอมอ้าวตัวจริงว่ะ
ตัวจริงค่ะไหน
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ
นี่ เทพอาเซเนี่ย
แอตเตอร์เอาเปล่าเอาเปล่าแอตเตอร์เปล่าไอ้นี่ดีนี่
แอดสึ เอาดิ นี่นะเอาไอ้เฮียนี่แหละง่ายกว่า
นี่ดีกว่าจึกจักจึกจักจึกจักบึกโดนกูด้วยยังไงโดนแล้วไงจะเข้าไหม
นี่ไงเข้าข้างหลังเนี่ย
อ้าวเข้าอ่ะเฮีย โอ้ย
ทีนี้มาได้ไง
กูงงเลยทำไมอยู่ๆเอเวอร์ลินกระโดดเข้าหากูวะ
แอดสึกลางหัวกลางหัว
บืด
นะ
เอาดิเอาดิ
เมนผมเมนเลียวหน้า
นี่ไง
กลางหัวไปดิแอดสึ
ไอ้ข้างบนมันมาไงวะ
ไปคัลเลอร์เมนละแบบ
<laughs> เออได้หมดแล้ว
เมนที่แปลว่า
เมนนะผมมาเมนผมถึกไง
เออเมน
ถ้าไม่เมนไม่ถึกขนาดนี้แล้ว
แง่ดีเหี้ย แอดไปนะล่าง
เฮ้ย
แอดยังอยู่
เอาวะ
เอาว่ะเป็นไงวะน่ะ
แอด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 เพื่อนแอด
เอาอย่างนี้ไง
โอ้โหตัดเคสโอ้มันล้างมันล้างมันมี
เอา เฮีย มันมีล้างว่ะ
กูเพิ่งรู้ว่ามันมีเคสด้วยแต่
เฮียตั้งนานเพิ่งใช้
ลืมมันก็คงจะลืมมันก็ได้แต่ เฮ้ยกลัวมาด้วยว่ะเงี้ย
ไอหมีนี่ยังไงเนี่ย
ยิงไปเลยยิงไปเลยแทงแทง
เอาหายมันดึงกลับไปด้วยเวยเอามาเผากูฟรีๆ
บนบนทีเดียว
สุดระยะสุดระยะ
แอด
เออ
ข้างบนมีข้างบนขอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ความช่วยเหลือข้างบนหน่อย
ข้างล่างข้างล่าง
เฮ้ยโอ้โห
ทำไมมัน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอความช่วยเหลือหลายทางยังวะ
โหแตกว่ะ
ไป
นายเลยนายเลย
บนกูก็จะกลับไปกันไอ้เหี้ยโดนขัด
กลางก่อนก็ได้งั้นอ่ะ อืม
เฮ้ยเกตข้างหลังเออกอดเข้าหลัง
โอ้โหไม่ใช่แค่ก่อนแล้วว่ากูกดโกดละ
ไปเลย เอาว่ะ
เอาไว้ยังไงวะน่ะ
อยากได้ว่ะ
จบแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมีอีบุรินล่อให้ว่ะสบายละ
ไปเรียนรอให้
ลากไปไกลเลยลากไปไกลเลย
กูเอานี่ก็ได้เอาตายอีก ไปเรียนแม่ง
ไอ้ป้อมป้อม
เทพอ่ะเอาป้อมดีกว่า เขาสาสลาดตัวเองแล้ว เมื่อกี้แบบ
เออโหเทพว่ะ executed ด้วยว่ะ
ในหนังเลยอะ ฝากด้วยนะอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วโอ้โหมึงคือมึงจะทำเท่ว่างั้นกูก็ตันได้อยู่ดีแหละ
อ้าว
เออ <laughs> เพื่อกลับไปเอาของนี่ว่ะ
นั่นแหละ
<laughs>
เอาดิเพื่อนไล่ยิงดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
แทนฉัน
มันมีเพื่อนว่ะ
ไม่ใช่เออกดแล้ว
มันตัวสายอะไรวะเนี่ย โอ้
แต่เวท
สายเวทเหี้ยอะไรปลาดาบแรงจังเลย
สายเผา
นั่นแหละ
โอ้เกือบตายเลย20
ระวังอันเตียนะ
มันตีตัวอะไรวะ
เออกดอะ
มันหายไปไหนหมดวะนี่ไงโอ้โหแข่งไว้เพื่อนแข่งไว้
นี่ไงเห็นยัง แข่งอยู่แล้วเพื่อน
แข่งไว้
กูไม่แข่ง กูไม่แข่งใครจะแข่งไง โอ้โหมันลากมันลากมันลากกูไปแล้วเออ
กูไปตีตัวไหนวะ
ชาโคมา
มืดเฮ้ยมันจะไม่ตายจริงเหรอ
ไม่ตายดูดเลือดมันนะ
โอ้โหเหี้ยกอดว่ะ กอดมันแข็งว่ะ
เวิร์ก
แดกไม่แดกวะแดกไม่โดนวะ
มันก็ไม่ได้แข่งนะไม่มีใครตีมัน
เฮ้ยกูตีอยู่เมื่อกี้ กูตีใครบ้างก็ไม่รู้
มีทำไมปะ
ตีแป๊บเดียวตีแป๊บเดียวตีแป๊บเดียว
เล่ามา
ใครมาหอชาโค
อาโค
เฮ้ยไดอาน่า
เอ๊ะ
กูไปข้างบน
อันนี้โอ้โหเพื่อนกูอยู่ไหนวะเพื่อนกูอยู่ไหนวะ
กูไปไหนดีวะ กูไปไหนดีวะบนหรือล่างวะเฮีย
ไหวดี แต่หน้า
เออ ตัวปลอมตัวจริง
ตัวเฮียอะไรไม่รู้ครับเอาป่ะเออกอด
ไม่
สัตว์
ถอยไป
นี่
แอด sorry
รอซับดีกว่าระวังนะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพามาไอ้สัตว์
เอาดิ ไม่โดน
เอาเฮียวาว
เอาแม่งดีเอาแม่งดี เอา
แอด
ฮะ
เออ
โอ้โหโดนหีอีตายดอกบาดมาก
เออ
จะไปรอดได้ไงวะ
เกตควอเตอร์คิวนะเว้ย
ไปไหน
นี่ไง
เรียบร้อยแดน่าเฮ้ย ปล่อยตายอ่ะนึกว่าเผาตายใจคอมาหิตมาก
ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริง
โน่นโน่น
ตัวโน้นตัวโน้นเอ้ยอะไรวะอะไรวะ
บาเรียเลย
ตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอมกูก็เอา50 บาท
เฮ้ยมันระเบิดแรงนะเพื่อน
50 ไม่เป็นไรกูรับได้กูรับ
มันมาล่างกันดีมารับได้ เนี่ยมันมาแล้ว
เออ
มึงรับได้แต่กูจะตายห่าก่อนเดี๋ยวเอาไม่ได้
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมตัวปลอมมันปล่อยได้บ่อยอย่างวะ
โดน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 
เฮ้ย
แค่อันติแล้วเหรอวะ
นี่ไง
กูกดมากูกดมาดิสัตว์เหี้ยเหี้ย
เออกดมาร์ทเลยสัตว์มัดดินแดงนะเว้ย
ไปนะ
มาเข้าอุบาทเลยดอก
คุณโฟบอกมึงมัวกดมาร์ทกันนะมึงรีบมาช่วยกูก่อน
เอ้ย เดี๋ยวทำให้ไปกลัวดิ
กูจะตายละ
ตัวรีบตีดิ
ตีโอ เออเอา
ไอ้ใครมาวะ
เฮ้ยอะไรวะล่ะ ไงวะเซ็ต
ไอ้เหี้ยปักไปข้ามวะอ่ะเขินที่ไหนเลย
ไปขาดเท่าไหร่วะ คลิปบนน่าจะได้ละ บาบโอ้โหปืนใหญ่จนสลัดจริงๆ
คอมปืนใหญ่ปะ
โคตรแรงกดผิดครับ
มีความปะ
ปอม
ตีป้อมตีธรรมดาเลยไหมตีธรรมดา
เออ
หมดตะกิวยังไงเออ
หมดละตัวหมดละ
โอ้โหเลยดัก รวบแล้วยังไงต่อ
เอ อ ยิงต่อ
เอาดิเออ
เธอหัวใจกระดาษ
กดมา มา
เรียบร้อย
เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ easy ซา easy easy
easy ด้วย easy ด้วย
โอ้
โอ้
เดินกด